ทำไม Property Management ถึงสำคัญในการลงทุนคอนโดให้เช่า ห้ามพลาดกับคลิปคลิปนี้ค่ะ การจัดการทรัพย์สินนะคะ ถือว่ามีความสำคัญมากๆในหลายๆด้านเลยนะคะ เพราะว่าช่วยให้การใช้ประโยชน์ของทรัพย์สินนั้นๆนะคะ เป็นไปได้อย่างมีประสิทธิภาพ รวมถึงนะคะ ช่วยให้เจ้าของทรัพย์สินค่ะ สามารถรักษามูลค่าและรายได้จากทรัพย์สินได้ในระยะยาวค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าทำไม Property Management ถึงสำคัญในการลงทุนอสังหาให้เช่าหรือว่าในการปล่อยเช่าคอนโดค่ะ อย่างแรกนะคะก็คือการรักษามูลค่าของทรัพย์สินของเราค่ะ การจัดการที่ดีนะคะ ช่วยให้ทรัพย์สินอยู่ในสภาพที่ดี ลดการสึกหรอหรือว่าทรุดโทรมนะคะ แล้วก็เพิ่มโอกาสในการรักษาหรือเพิ่มมูลค่าของทรัพย์สินได้ในระยะยาวค่ะ ความสำคัญแบบที่สองนะคะ คือการสร้างรายได้และการลดค่าใช้จ่ายในการดูแลทรัพย์สินตรงนี้ค่ะ การจัดการที่มีประสิทธิภาพนะคะ สามารถช่วยให้เจ้าของทรัพย์สินค่ะ สร้างรายได้จากทรัพย์สินของเรานะคะ ให้ได้สูงสุดเลยค่ะ โดยการหาผู้เช่าที่เหมาะสม ได้ราคาค่าเช่าที่เหมาะสมแล้วก็เราเสียค่าใช้จ่ายในการดูแลรักษาทรัพย์สินตรงนี้น้อยที่สุดด้วยค่ะลำดับถัดมาค่ะ คือการลดความเสี่ยงในการดูแลจัดการทรัพย์สินตรงนี้ค่ะ ด้วยการจัดการที่มีคุณภาพนะคะ จะสามารถทำให้เราลดความเสี่ยงที่เกี่ยวข้องกับการเป็นเจ้าของทรัพย์สินค่ะ วันยกตัวอย่างเช่น ความเสียหายนะคะที่เกิดจากตัวผู้เช่าเองค่ะ เพราะว่าถ้าสมมุติเรามีระบบที่คัดกรองตัวผู้เช่านี้นะคะ เราก็ลดโอกาสในการที่จะทำให้ห้องของเราเสียหาย หรือว่ามีโอกาสที่จะไปทะเลาะกับเพื่อนบ้าน หรือมีปัญหากับทางนิติบุคคลค่ะ การคัดกรองผู้เช่าที่ดีเข้ามาอยู่อาศัยกับเราค่ะ ก็ถือว่าเป็นหน้าที่ของ Property Manager เช่นกันค่ะ ความสำคัญถัดมานะคะ คือการบริหารจัดการแบบมีประสิทธิภาพสูงสุดค่ะ การจัดการทรัพย์สินอย่างมืออาชีพนะคะ ช่วยให้เจ้าของไม่ต้องใช้เวลามากมายนักในการดูแลจัดการทรัพย์สินของเจ้าของเองนะคะ ซึ่งในที่นี้นะคะ เจ้าของค่ะสามารถมีระบบในการดูแลจัดการทรัพย์สินของเราค่ะทำให้มันสามารถดูแลจัดการได้ด้วยตัวมันเองนะคะ แล้วก็สามารถที่จะเอาเวลาในการดูแลจัดการทรัพย์สินตัวนี้เนี่ยไปทำอย่างอื่นที่ตัวเองชอบได้เลยนะคะ ถือว่าเป็นการช่วยให้เจ้าของทรัพย์สินนะคะ มีเวลาที่เอาไปทำกิจกรรมส่วนตัวได้ค่ะ ความสำคัญของ Property Management แบบสุดท้ายนะคะ คือการบำรุงรักษาและการซ่อมแซมค่ะ การมีการบริหารจัดการที่ดีนะคะ ช่วยทำให้การบำรุงรักษาและซ่อมแซมนะคะ เป็นไปอย่างรวดเร็วและมีประสิทธิภาพนะคะทำให้ทรัพย์สินของเราเนี่ยอยู่ในสภาพที่ดีอยู่เสมอ แล้วก็ลดโอกาสที่จะเกิดปัญหาใหญ่ได้ในอนาคตค่ะ นั่นก็เป็นเหตุผลหลักๆเลยนะคะทำไม Property Management ถึงสำคัญในการลงทุนอสังหาให้เช่า หรือว่าการลงทุนคอนโดให้เช่านะคะ อย่างที่คุณโรเบิร์ตคิโยสกินะคะ หรือว่าคุณพ่อรวยสอนลูกเนี่ยเขาบอกไว้เสมอเลยนะคะว่า property manager is the key to success in real estate investment ค่ะ นั่นหมายถึงว่าการที่เรามี property manager ที่ดีหรือในที่นี้นะคะ หมายถึงการที่เรามีระบบหรือมีวิธีการดูแลจัดการทรัพย์สินหรือ property management ของเราเนี่ยเป็นอย่างดีค่ะ มันคือกุญแจสำคัญที่จะทำให้การลงทุนอสังหาริมทรัพย์ให้เช่าของเรานะคะ เป็นไปได้อย่างเรียบร้อยแล้วก็สำเร็จตามที่เราตั้งใจไว้ด้วยค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ